สวัสดีครับมาพบกับพี่อาร์ตอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับสายบรรทุกหนักสายเพลาลอยตู้ทึบตู้ซิ่งห้ามพลาดเลยนะครับจะมานำเสนอตัว ตอนเดียวตู้ทึบเครื่อง 3,000 นี่ ลำนี้เลยครับ สายบรรทุกหนักนี่ไม่ควรพลาดจริงๆนะ เรามาดูกันดีกว่าไม่ควรพลาดเนี่ย มาดูหน้าตาก่อนนี่นะ อีซูซุนี่หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับตัวนี้เครื่อง 3,000 ราคาอยู่ที่ 595,000 สีขาวนะถ้าเป็นสีเทาแลมโบกับสีบอลเงินเพิ่ม 7,000 เป็นราคา 602,000 บาทนะครับลำนี้มาดูยางหน้าล้อหน้ากันก่อนดีกว่านะครับเป็น เวลนะครับ6ก้าน โอ้แจ่มๆงานเงาๆนะฮะ ยางเบอร์50นี่55 50นะครับ ลำนี้ ABS ไม่โชว์ นะแน่ๆผมคิดว่าพี่คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าคือ Isuzu นะครับมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ ABS อยู่นะครับถ้าในกรณีที่ยางหน้าเนี่ยบางจนเกินไปเนี่ยนะครับ ABS อาจจะโชว์ทำให้รอบเครื่องตกได้แต่ถ้าเป็นยางเบอร์50นะครับหรือแม้กระทั่งยางเบอร์45เนี่ยนะครับ ABS ไม่น่าจะโชว์นะครับ มาต่อ ฟิล์ม 60 รอบคันเซรามิกลูกค้าถามมาเยอะเลยว่าเซรามิกพี่มันเป็นยังไงอ่ะคุณสมบัติของเซรามิกนะครับเซรามิก คุณสมบัติคือมองจากด้านในเนี่ย ถ้าออกไปด้านนอกเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมองได้ใสและชัด แต่คนที่อยู่ด้านนอกมองเข้าไปนะฮะเห็นไหม จะทึบๆก่อนไม่ค่อยเห็นนะฮะมาดูด้านในดูซิว่าคนขับจะมองเป็นแบบไหนฟิล์ม 60 นะ เบอร์ 60นะฮะ ใส นะฮะเห็น แบบวิสัยทัศน์ในการขับขี่เนี่ยแน่นอน แน่นอน นะก็คือว่าดีแน่ๆมาดู สายบรรทุกหนักเซ็ตหลังนี่ต้องดูเลยครับตัวนี้ลำนี้เป็นเพลาลอยนะครับกระทะกึ่งนะยางเบอร์ 25575 R15 C นะถ้ามี C พี่อาร์ตบอกเสมอเลยว่าเป็นยางสำหรับบรรทุกนะครับมีชั้นผ้าใบหลายๆชั้นเหมาะสำหรับบรรทุกเป็นยางบรรทุกนั่นแหละฮะว่ากันง่ายๆเลยนะ นี่กระทะกลึงดูซิลูกเบลเลอร์ดูน็อตนะฮะโอ้โห แบบนี้คิดว่ายังไงอ่ะ ไหวไหม3 ตันครึ่ง4 ตัน 5 ตันแน่นอนต้องเอาอยู่นี่ ดูแหนบ แหนบบรรทุก แหนบแบบไม่ใช่ดิแหนบบรรทุกอยู่แล้วแต่ว่าแหนบรถใหญ่เลยล่ะนะแหนบรถใหญ่เลยนี่20 มิล20 มิล มาดูกันด้านหลังให้ชัดๆให้ชัดๆ เพลาลอยเป็นยังไงมาดูกันชัดๆ นี่ฮะชุดทั้งชุดเลยดู ไม่น่าจะเห็นหรือเปล่านี่ตัวนู้นเห็นไหม คือเพลาเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยนะเขาแต่งมาหมดเลยเขาจัดมาเซตนี้ดูสิฮะ ดูสิดูแหนบนะดูโชคไขว้ด้วย เห็นไหมฮะ ดูกว้างๆเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหม เซตนี้โปรโมชั่นนี้ โทรถามพี่อาร์ตดีกว่าหลังไมค์ 0819206179 นะฮะพี่อาร์ตยินดีให้คำปรึกษา คลิปหน้าว่ากันใหม่คลิปนี้ลาไปด้วยตู้ทึบ บรรทุกหนักๆสายบรรทุกต้องดู นะครับ โอเคคลิปนี้บ๊ายบาย